ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็พักนี้ก็ไม่ค่อยได้ปั่นนะครับ ทำงานก่อนครับช่วงนี้พอมีงานทำครับ นี่มาดูวิธีการเก็บจักรยานของผม ในช่วงที่ไม่ได้ปั่นนะฮะ ก็จะใช้แขวนไว้อย่างนี้นะครับ ก็ลงทุนซื้อที่แขวนหรือที่เก็บมา ก็น่าจะประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในแอปสีม่วงนะครับ ซื้อมาก็มาทำการเจาะ ผนังเองนะครับ ทำเองเลยฮะ ถือว่าใช้ได้นะครับ เวลาไม่ได้ปั่นก็จะ เช็ดล้างเสร็จก็จะมาแขวนไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแล้วครับ มีวิธีการเก็บจักรยานในช่วงที่ไม่ได้ปั่นยังไงนะครับ สำหรับผมเองก็จะแขวนไว้อย่างนี้นะครับ พอกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆมาเห็นเจ้าจักรยานอยู่อย่างนี้ก็หายเหนื่อยแล้วครับ อยากจะปั่นเต็มที่แล้วครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับ แต่ถ้าว่าพอมีเวลาสัก ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ก็จะไปปั่นในหมู่บ้านนี่แหละครับ ช่วงนี้ก็จะแขวนยาวหน่อยนะครับ และก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับ เวลาจักรยานที่เราไม่ได้ปั่นแขวนไว้นานๆเนี่ย ทำไมเหมือนลมยางเขาจะนิ่มๆครับ ก็ยังงงอยู่ แต่ถ้าช่วงไหนเราปั่นยางเขาก็เหมือนปกติครับ แขวนไว้สักห้าวันสิบวันนะครับ มาจับดูยางเขาดูมีความรู้สึกว่ายางเขานิ่มๆเหมือน ลมจะน้อยลงไปนะครับ ก่อนจะเอาไปปั่นอีกทีก็ต้องเติมลมใหม่นะครับ สงสัยอยู่ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ของท่านใดเป็นเหมือนกันไหมครับ พอเวลาจอดทิ้งไว้นานๆหรือแขวนไว้อย่างเงี้ยนานๆครับ ลมยางก็จะนิ่มไปผิดปกตินะครับ ก็นำปัญหามาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ของเพื่อนๆพี่ๆท่านใดเป็นเช่นนี้ไหมครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ก็เข้ามาแชร์ความรู้หรือประสบการณ์กันได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สั้นๆ สวัสดีครับ